พี่ซ่าไปเอาไปถือเอา
พิซซ่า มา
เร็ว
ไม่เฮ็ดงานซอย
ของผมเหมือนเบิร์ก
จ้าหันกลับบ้านไปเช่าไม่ต้องเอา
เออ ระวังหมา
แทบจะเผามันสิหัก
เงิน
ลีลาค่ะ
หัวมัน
ไปค่ะทีนี้ไป เอายก ยกสิน้องแพม
โอ้ยมันคือหนักแท้
ไป
โล่งเด่นน้ำเลยวะ
เอาออมย่างก่อนหันออกไว้ผุนออม
อ้อมอ้อมอ้อมหมุนหมุน
ให้มันจะเหยียบยางเด้อ
แบบนี้เงียบนี่
โอ้มันสิหัก ไปไป
โอ้ยไผดึงเนาะ
ไป
เออถึงให้กว่าจะแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เหยียบยาง
ก็ไอ้จับก่อขึ้นที่ล่ะ
เย้สิได้ลงเล่นน้ำแล้ว
ไป เออไปไปไป เฮ็ดเห็นตรงในที่เราเห็นอย่างไรมันสิมุน หอมจะเฮ็ดเบี้ยวไหล
ไปทำได้
ลงเลยบ่
เราจะปล่อยกระชังลงนะครับ
นี่แม่เฮาลงนี่แม่ฉันว่านี่นี่
ไม่รู้ว่ามันจะ ลอยให้ไหม
นี่นี่อ้อมมองต้นอันนี้
ไปตรงกลางต้นม่วง้
อุ ยสิบไปตรงกลางสมควรมีแต่เสียงเต็มอยู่มองเลย
นี่นี่อ้อม
เรือเลย
อ๋อ
พี่สาออกเด้อลูกออกออก
ไปพี่ ลาอยากเล่นน้องเขาอย่างสนุกอ่ะ
รองเท้าลาเด้อรองเท้าลาสี
พ่อป่ะเนี่ย
พี่ว่าก็
ไปแพมกับออมไปยกคนละข้าง
มันสิตกน้ำมันสิตกน้ำลูก
แพมมาต้องลงไปลูก
โอ้ยยังแบบ
เอาจุ่มลงไปจุ่มถังลงไปมันยกถังลงไป
โอ้ย
คนมาอยู่ข้างนอกที่ล่ะ
พี่ซาไปจับฟังนั่นลูกไปจับฟังนั่นเร็ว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 
อุ้ย
มันสิตกน้ำเด้อ
มันแหงมากที่แล้วมันแหงอย่างลงไป ยกขึ้นสิจ้ะ
โอ้ยโอ้ยลูกโกเธอเอามันได้บ่ล่ะ
นี่ขาตกกับหินเดี๋ยว
ยกลงแทบจะลากนี่ยกขึ้นพิซซ่ายกขึ้นโอ้ยมุนแล้วเนาะกูยันนี่พิซซ่าอีนี่ตัว
เดี๋ยวคืนจักสีนี้แพ้ว
ตอนนี้กระชังก็ลงไปแล้วนะคะ แบบทุลักทุเลหน่อยนิดนึง
เราจะทำการเอาปลากับกุ้งมาปล่อยกันนะครับพี่น้อง
จะทำเลี้ยงไข่อะไรเนี่ย
โอ้ยให้มันได้กินก่อนเธอ ค่อยว่าจะขายค่ะ
จะเอากำไรกระชังละกี่หมื่น
เรามี
เอามาแค่เส้นเดียวเพราะอยู่มันเสียนั้นได้บ่
สระอยู่ 3 ลูกนะคะ เราจะทดสอบ สระอันแรกก่อน ว่าจะเลี้ยงได้ดีไหม ถ้าเลี้ยงได้ดีเราค่อยจะปล่อยเพิ่มนะคะ จะเลี้ยงอะไรล่ะคะคุณโกวิช
เลี้ยงปลาช่อนอเมซอน
โอ้มันเป็นสิเอาปลาส่วนธรรมดาบ่
โอ้ ป้าสอนยังแพม
ขึ้นว่าปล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 า กุ้งพอก็บอกว่ากุ้งกับปลา
โอ้ย
เรียบร้อย
เปียเปีย
กระชังละ
ละ 100
150 ตัว
อะ
150ตัว
นี่แม่ไม่มีเครื่องออกซิเจนให้ถ่ายหายใจใต้น้ำได้
สเต็ปแรกก็เรียบร้อยแล้วนะคะ